8 เคล็ดลับ Skingevity การดูแลผิวทั้งระบบเพื่อผิวสวยในระยะยาวอย่างยั่งยืน ซึ่งวันนี้หมอโอจะมาเผย 8 เคล็ดลับในการดูแล Skingevity เทรนด์ใหม่ประจำปี 2026 นี้ ข้อ 1 อย่ารีบสวยไว เพราะนั่นคือกับดักที่ทำให้ผิวคุณพัง หยุดคิดว่าทำเยอะจะทำให้สวยเร็ว แต่ว่าเป็นการตั้งกฎหมายของคุณในการทำหัตถการอย่างถูกต้อง โดยเฉพาะหัตถการใหญ่ๆ เช่นการยิงยกกระชับหรือการฉีดกระตุ้นคอลลาเจน คุณควรเว้นอย่างน้อยทุกๆ 3-6 เดือนในการทำแต่ละครั้ง เพราะฉะนั้นเช็คตัวเองให้ดีนะครับ เพราะถ้าคุณทำเพราะคุณกลัวแก่หรืออยากเปลี่ยนผลลัพธ์ไวๆให้ระวังไว้เลยครับ คุณอาจจะเสี่ยงการทำหัตถการที่มากเกินไป ข้อ 2 ผิวดีจริงต้องดูจาก 4 อย่างครับ คุณมองกระจกแล้วคุณถามตัวเอง 4 ข้อนี้ ข้อ 1 ผิวคุณเด้งไหมข้อ 2 ดูสีผิวบนหน้าว่ามันสม่ำเสมอหรือเปล่า 3 ดูรูขุมขนบนหน้าของคุณว่าเริ่มมีรูขุมขนกว้างขึ้นมาจากปีที่แล้วหรือเปล่า 4 เลยคือดูว่าหน้าคุณมีเงา ดู glass skin ไหมถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งให้โฟกัสแก้ที่จุดนั้นก่อนอย่าเพิ่งรีบทำทุกอย่างพร้อมกันที่การจำง่ายๆคือผิวดีต้องเป็นผิวที่ดูมีมิติดูสม่ำเสมอ ไม่ใช่แค่ผิวขาวนะครับ ข้อที่ 3 แดดคือตัวเร่งแก่กว่า 70% เพราะฉะนั้นกันแดดต้องทาทุกวันแม้คุณจะอยู่บ้านทาอย่างน้อยวันละ 4 ข้อนิ้ว ที่สำคัญเลยต้องทาซ้ำถ้าคุณต้องออกแดดหรือทามาแล้วเกิน 4 ชั่วโมง เลี่ยงแดดช่วง 10 โมงถึงบ่าย 3 นะครับจำคำหมอไว้สั้นๆเลย ถ้าลืมทากันแดด วันนั้นอย่าหวังว่าจะมีผิวดี ข้อที่ 4 น้ำตาลตัวเร่งแก่ คุณควรลดการกินของหวานลง โดยที่ไม่จำเป็นต้องงดทุกอย่างนะครับกฎง่ายๆในการมีผิวเด็กก็คือ 1 ครับเลี่ยงการกินชานมกาแฟน้ำหวานทุกชนิด หรือถ้าเป็นไปได้พยายามกินไม่เกินสัปดาห์ละ 2 วัน 2 เลยพยายามเลี่ยงการกินของหวานหลังมื้อเย็น ทั้งวันห้ามกินน้ำตาลเกิน 24 กรัม เพราะถ้าคุณกินเกินนี้เสี่ยงมากครับที่ผิวคุณจะแก่เร็ว ข้อ 5 การทำหัตถการเยอะไม่ได้ทำให้ผิวเด็กเสมอไป ไม่ควรทำเครื่องหลายเครื่องซ้อนกันภายในเดือนเดียว สิ่งที่ควรทำคือพยายามเลือก1เป้าหมายต่อ1ช่วงเวลา เลือกทำแค่1อย่างใน1เดือนนั้น ที่สำคัญเลยต้องมีช่วงพักฟื้นอย่างน้อย 1 เดือน เช็คตัวเองเลยนะครับ ถ้าผิวคุณไม่ดีขึ้นและต้องทำหัตถการอะไรที่ถี่ขึ้น นั่นคือโอกาสในการเพิ่มความเสี่ยงให้กับผิวของคุณในการพัง ข้อที่ 6 นอนผิดเวลา ผิวคุณไม่สามารถฟื้นได้สำคัญเลยครับพยายามเปิดม่านรับแดดในช่วงเช้าหลังจากตื่นนอนอย่างน้อยประมาณ 10-15 นาทีส่วนตอนกลางคืนพยายามหรี่ไฟเปิดไฟแสงสีแดงและปิดจอก่อนนอนประมาณครึ่งชั่วโมงเคล็ดลับสำคัญถ้าคุณนอนไม่หลับในช่วงคืนพยายามอาบน้ำอุ่นช่วงก่อนนอนครับข้อที่ 7 สวยยาวไม่ใช่สวยไวพยายามถามตัวเอง 3 ข้อทุกวันนี้ 1 วันนี้ฉันทำอะไรเพื่อให้ผิวฉันดีขึ้นในระยะยาวแล้วยัง 2 ฉันทำอะไรที่เร่งให้ผิวแก่เกินไปหรือเปล่า ข้อ 3 ฉันดูแลชีวิตตัวเองพอๆกับการดูแลหน้าแล้วหรือยัง สุดท้าย ความลับของผิวสม่ำเสมอหน้าใสต้องไม่มีจุดด่างดำจำไว้เลยนะครับฝ้ากระจุดด่างดำไม่ได้เป็นสัญญาณของการที่คุณโดนแดดบ่อยอย่างเดียว แต่มันคือสัญญาณสำคัญที่ร่างกายคุณบอกว่าเม็ดสีในผิวคุณกำลังถูกกระตุ้นจาก 3 ทางพร้อมกันไว้ด้วย 1 คือแสงแดด 2 คือสารต้านอนุมูลอิสระและ 3 คือน้ำตาลนะครับการดูแลที่ง่ายสุดเลยพยายามใช้ Multiple Active Serum ครับจะเป็นอย่าง Alpha Arbutin Tranexamic Acid Niacinamide รวมถึงวิตามินซี Resveratrol จอยซีไว้สำหรับใครนะครับที่อยากมีผิวสวยได้ในระยะยาวอย่าลืมทักมาหาหมอได้เลยนะครับ
Bright Mediola Duo Serum โดติก้าสูตรลับลดฝ้าของ DRO สนใจสูตรนี้ทักมาได้เลยครับ หรือกดที่ตะกร้าด้านล่างนี้